วันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิว iPad Pro สองพันยี่สิบ ครับ เพราะว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย แต่จะมารีวิว Apple Magic Keyboard สำหรับ iPad ตัวนี้ ที่มาพร้อมกับราคาสุดโหด เริ่มต้นกันที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น สิบเอ็ด นิ้ว และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว จะปังหรือจะพังยังไง เดี๋ยวผมจัดเต็มให้ดูครับ และนี่ก็คือ Apple Magic Keyboard ครับสำหรับ iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วที่ผมซื้อมาใช้เอง รีวิวเอง นักเลงพอครับ เมื่อแกะกล่องมาแล้วก็พบว่ามีเฉพาะ Keyboard ที่น้ำหนักค่อนข้างจะหนักที่สุดที่ผมเคยสัมผัสมาเลยครับ สายชงสายชาร์จอะไรไม่มีเลยฮะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูครับว่า Keyboard ตัวนี้หนักเท่าไหร่ครับ เลขที่ออก เจ็ดร้อยสี่ กรัมครับ แล้วเดี๋ยวเราลองชั่ง iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วครับ แล้วก็ชั่งพร้อมกับ Apple Pencil ไปเลยครับว่าหนักเท่าไหร่ น้ำหนักที่ได้ หกร้อยสี่สิบเอ็ด กรัมครับ เมื่อรวมๆกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม โลกว่าๆนะครับ ซึ่งก็หนักพอๆกับโน้ตบุ๊กทั่วไปเลยครับ แต่ตัวผมเองไม่ได้ติดเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า iPad กับโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้งานต่างกันอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสครับ มาดูกันที่เรื่องดีไซน์กันบ้างนะครับ และนี่ก็คือ Apple Magic Keyboard ที่เป็นทั้งเคส แล้วก็เป็นทั้ง Keyboard ที่ถือว่าเรียบหรูดูดีเลยล่ะครับ เมื่อเรามองจากด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นบานพับทั้งสองจุดนะครับ ในส่วนล่างเป็นบานพับหลักนะครับสำหรับเปิดปิดได้นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นบานพับสำหรับมองหน้าจอนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแม่เหล็กที่แข็งแรงพอสมควรเลยครับ ติดก็ใส่เข้าไปได้ง่ายนะครับ ดึงเข้าดึงออกง่ายสบายแข็งแรงนะครับ ดูสิครับ แข็งแรงขนาดไหน โอ้โห เสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย เมื่อดูเรื่องดีไซน์ไปแล้วเราก็มาลองพิมพ์กันบ้างดีกว่าครับ เราลองพิมพ์แล้วก็พบว่าปุ่ม Magic Keyboard ตัวนี้ทำได้ดีจริงๆครับ ปุ่มเป็นปุ่มที่ทำให้ความรู้สึกเวลาใช้งานเนี่ยหนักแน่นมากๆเลยครับ ใช้โครงสร้างแบบกรรไกรคล้ายๆใน Mac Book รุ่นใหม่ๆเลย ทำให้เวลากดแล้วรู้สึกดี ระยะปุ่มลึกประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรให้ความรู้สึกดีกว่าแป้นเดิมของ Case Smart Keyboard เยอะเลยครับ แล้วก็ยังมีไฟ backlit มาให้ด้วยทำให้การพิมพ์ในที่ที่แสงน้อยทำได้สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ในส่วนของ trackpad ก็กดได้ทุกที่ครับ แต่เป็นการกดจริงๆไม่ได้สั่นหลอกเหมือนใน Mac Book นะครับ แถมยังสั่งงานด้วย Gesture ได้เหมือน Mac Book ด้วยครับ มาดูกันที่จุดเชื่อมต่อระหว่าง iPad Pro กับ Magic Keyboard กันบ้างนะครับ หลายคนคิดว่า สอง ตัวนี้มันเชื่อมกันด้วยบลูทูธหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เขาเชื่อมต่อกันอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือ สาม จุดของ Magic Keyboard ที่เรียกว่า Smart Connector นะครับ เมื่อพลิกกลับมาดูด้านหลังของ iPad Pro ตัวนี้ก็จะมี สาม จุดเช่นกัน เมื่อเราวางตรงจุดพอดีมันก็จะดูดวึบเข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับ แล้วก็มาดูตรงจุดของรูกล้องกันบ้าง เมื่อดูแล้วก็ชัดเจนนะครับ ออกแบบมาเพื่อ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ตัวผมเองนั้นใช้ iPad Pro สองพันสิบแปด ซึ่งก็ใช้งานกันได้เป็นอย่างดีครับ ใครที่ใช้ iPad Pro สองพันสิบแปด แบบผม ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ เพราะว่ามันแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่ซื้อ Magic Keyboard มาก็หล่อแล้ว ตัว Magic Keyboard ตัวนี้ไม่มีพลังงานเป็นของตัวเองนะครับ พลังงานจะถูกส่งมาจาก iPad Pro ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ผ่านช่อง Smart Connector เมื่อสักครู่นี้ และพอร์ตที่อยู่ตรงนี้นั่นคือพอร์ต ยู เอส บี-C ที่เกิดมาเพื่อชาร์จไฟให้ตัว iPad เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ก็ต้องมาพึ่งช่อง ยู เอส บี-C ของตัว iPad นี้นะครับ แต่ถามว่ามันดียังไงมันก็ทำให้เราสามารถชาร์จแบตไปด้วย แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็น แลน ไม่ว่าจะเป็นต่อออกจอใหญ่ นี่ไงครับ มันดีอย่างนี้นี่เองครับ ในส่วนของแป้นพิมพ์ของตัว Magic Keyboard รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วนั้นก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ขนาดนั้นใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊กแล้วก็แป้นพิมพ์ทั่วไปเลยนะครับ แต่รุ่น สิบเอ็ด นิ้วนั้น Keyboard จะเล็กลงทำให้ปุ่มบางปุ่มทางด้านขวามือเนี่ยโดนบีบให้เล็กลงทำให้การพิมพ์นั้นอาจจะยากขึ้นเล็กน้อยครับ มาถึงข้อสังเกตกันบ้างครับ Apple Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro สองพันยี่สิบ ตัวนี้ ผมมีข้อสังเกตอยู่ สี่ ข้อดังนี้ครับ ข้อสังเกตที่หนึ่งนะครับ ผมคิดว่า Keyboard ราคาระดับนี้เนี่ย คิดว่าจะต้องมีปุ่มฟังก์ชันเหมือนใน Mac Book หล่อๆ เอาไว้ปรับลดเสียง เพิ่มลดแสงหน้าจอหรือว่าเพิ่มลดแสง Keyboard แต่ตัวนี้ไม่มีครับ เรายังคงต้องกดเข้าไปในปุ่ม Setting เพื่อไปลดแสงกันเองเหมือนเดิม มาถึงข้อสังเกตที่สองกันบ้างนะครับ นั่นก็คือระยะการก้มเงยของ Magic Keyboard ตัวนี้ครับ ซึ่งทำได้น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กบางรุ่นนะครับ ที่สามารถกางออกไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ถามว่าถ้าผมจะกางออกไปเพื่อเขียนเนี่ยทำได้ไหม ก็คงจะเสียบุคลิกน่าดูเลยล่ะครับ ข้อสังเกตที่สามนั่นก็คือพอร์ต ยู เอส บี-C ที่อยู่ข้างๆเล็กๆน่ารักตรงนี้ครับ ซึ่งมันเกิดมาเพื่อชาร์จอย่างเดียวเท่านั้น ไม่สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ใดๆได้เลย แถมยังชาร์จช้ากว่าช่องปกติอีกด้วย ซึ่งถ้าเราอยากชาร์จเร็ว เราก็ต้องพึ่งช่องหลัก ยู เอส บี-C ของ iPad Pro นี้เท่านั้นครับ จุดสังเกตที่สี่นั่นคือเรื่องของน้ำหนักครับ เพราะว่าน้ำหนักตัว Keyboard มันเองเนี่ยปาเข้าไป เจ็ด ขีดแล้วครับ ไหนจะบวกกับ iPad ที่ หก ขีดกว่าอีก รวมกันเป็นโลกว่าๆจริงๆแล้วตัวผมเองไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายพิมพ์แล้วเราก็โน้ตบุ๊กอาจจะตอบโจทย์มากกว่าครับ สุดท้ายนี้ผมจะสรุปราคาให้ฟังอีกครั้งนะครับสำหรับ Apple Magic Keyboard สำหรับ iPad รุ่นปี สองพันยี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด นิ้ว ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบสองจุดเก้า นิ้ว ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง จิบจิบใช่ไหมนะครับสำหรับสาวก Apple จัดสิครับรออะไร ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งที่ช่องแบไต๋ด้วยนะครับ